สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เพราะว่า เออมีเพราะว่าตลอด <laughs> โอ้ย มันต้องมียั่วนิดนึง ยั่วนิดนึง อ่า <laughs> เออมียั่วนิดนึง เออ ไอคนที่มาส่งข้อความด่วนว่ามีคนส่งจดหมายไปขอ เอ่อเงินน้องหนีหายอะไรนี่ล่ะ คือจริง ๆ แล้วแม่ไปได้ เขาส่งมาให้แล้ว เขาบอกว่า คนที่เขียนจดหมายมาหาแม่หน่อย เขาบอกว่าเขามีหนี้สินเยอะ เขาหมดหนทางเลยอยากให้แม่หน่อยช่วยเขาหน่อย เขาเป็น เอฟ ซี จริงนะคะ เขาว่าแล้วตัวเองไปติดหนี้ติดสินเองแล้วทำไมไม่แก้เองมาเดือดร้อนคนอื่น อ่า เอฟ ซี คนนั้นเขาบอกเป็น เอฟ ซี น้อง อ่า นี่ล่ะ เห็นไหม ที่แม่บอกว่า <laughs> แม่เป็นคนที่ไม่ยั่วนะเว้ย เออที่แม่บอกว่า เอ่อไม่ต้องแสดงกล้ามดาบ นะ อืม เหมือนเรามีปัญญาแค่ไหน เออ ที่จะให้น้อง อะไรวะ พัดลมคือหมุนวะ อ๋อใส่โดนพัดลมแอร์ อืม เรามีปัญญาแค่ไหนที่จะให้น้องเราก็ให้ไปตามสมควร หาคะแนนสิบคะแนนร้อยคะแนน บ่ต้องไปให้เป็นหมื่นเป็นแสนดอก นะ เวลาจังซี่ว่า เนี่ยที่แม่เคยพูดว่าเป็น เอฟ ซี อย่าไปเที่ยวยืมเงินใครมาให้น้อง แสดงว่ายายคนเนี้ย คงไปยืมเงินคนนะมาเปย์น้องนะ เออกะว่าจะได้นานะนะ อืม แล้วกะว่า เออเนี่ย เราก็ให้น้องมาเยอะเราไปให้น้องช่วยบ้างก็ไม่เป็นไรประมาณนั้นล่ะ เออ แต่มันผิดนะคะ มันผิด มันผิดวิสัย มันไม่ผิดกฎหมาย แต่มันผิดวิสัย ถ้าเราจะช่วยใคร เราต้องเอาตัวเองให้รอด ถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่ต้องไปช่วยใครค่ะ นะ เป็น เอฟ ซี บ่จำเป็นต้องให้เงิน กดไลค์ซับตะไคร้เขาก็พอใจแล้ว เขาไม่ได้บอกว่าเออเป็น เอฟ ซี เองแล้วต้องเปย์เงินเปย์บ้านเปย์รถเขาไม่ได้ว่าได้ล่ะ มันต้องดู ดูสภาพตัวเองด้วย ถ้าเราจะไปเป็น เอฟ ซี เขาเลยเราจะไปเปย์หนัก เปไปเปมาเบิดเงินบัดทีนี้ นี่ละที่แม่เตือนลูกๆทุกคนนะ ถามว่าแม่หญิงมีไหมเงินน่ะ ก็มี แต่แม่หญิงก็ต้องกินต้องใช้ เออ ถามว่าจะไปเปย์น้องเป็นหมื่นได้ไหมมี แต่เปย์ไร เปย์ให้แล้วกูจะกินอะไร แค่นั้นเอง อ่า เราต้องรู้จักประมาณตน นะ จะไปช่วยเขาเอาตัวเองให้รอดก่อน ทีนี้ ไปไปมามาเขียนจดหมายมาขอให้แม่หน่อยช่วย แล้ว เขาจำเป็นต้องไปรับผิดชอบเหรอ คุณเป็นหนี้เป็นสินนะ เขาก็ไม่เกี่ยว เขารู้แค่ว่าคุณเป็น เอฟ ซี แล้วเขาจำเป็นต้องไปช่วยเหลือคุณไหม เป็น เอฟ ซี นี่บ่แม่นว่า เออ เป็น เอฟ ซี แล้วจะต้องให้น้องช่วย ไม่ต้องเป็นหรอกค่ะ ถ้า ถ้าคิดว่าเป็นแล้วต้องไปขอความช่วยเหลือเขา อย่าเป็นเลยค่ะ อยู่ซื่อๆก็ได้ค่ะ อืม อย่าไปอ้างว่าเป็น เอฟ ซี ต้องไปขอความช่วยเหลือ เฮ้ย คุณก็มีเจตนาไม่ดีตั้งแต่ทีแรกใช่ไหม คุณมาตีสนิททำเป็น เอฟ ซี เพื่อหวังผลประโยชน์อีกใช่ไหม คนแบบนี้มันก็มีแต่พี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ เออ เฮาต้องรู้จักประมาณตน ไม่ใช่ว่าช้างขี้ก็ขี้ตามช้าง โอ๊ย เขาเปย์ให้น้องเป็นหมื่น กูก็ไปยืมเงินคนโน้นคนนี้มา ทีนี้พอมันหมดปัญญาแล้วมันจะไปเอาคืนจังสิบ่ มันไม่ใช่นะจ๊ะ อืม มันต้องดูสภาพตัวเองด้วย ถ้าเราจะช่วยใครสักคนเราสิให้ไผเอา เราต้องดูหนังหน้าตัวเอง แล้วว่าเรามีปัญญาแค่ไหนที่จะไปเปย์ไป ไปให้เขา เหมือนแม่นี่ เออ แม่เปย์ได้เรื่อยแหละ เพราะแม่ให้ทีละร้อย <laughs> ยังไงก็ไม่เดือดร้อนค่ะ เนี่ยแม่ตั้งเป้าไว้แล้วลูกเชอรี่หนึ่งร้อย บอมแบมคนละร้อย เอ่อ แล้วก็ ลูก เอ่อ อะไรวะ มักซิดาน้อย โซเฟีย ร้อยหนึ่ง วันเปิดฤดูกาล แล้วก็จะมีครูปอ แล้วก็มีลูกออ ออ ออ ออก้าบอก ครูก้า เออ ลูกครูก้า คนละร้อย หกร้อยแล้วน่ะ เออ บ่แม่นหน่อยๆเนี่ยก็หาหกร้อยแล้ว แม่จะต้องให้เขาวันเปิดฤดูกาล แม่ก็ให้ได้ประมาณนี้ล่ะ คนละร้อย เออ เฮาก็ต้องเบิ่งสภาพตัวเอง ไม่ใช่ว่า โอ้ย ไปเปย์หนักๆ แล้วตังไหนแดกข้าววะ มันก็มีนะทุกคนแบบว่า สิเอาหน้าน่ะนะ เออ ฉัน โอ้ย เมื่อยน้ำหมองนางเด้ เดี๋ยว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  ว่าแล้วเชียว อืม ทำ ทำที่นั่งให้มันนุ่มๆ <laughs> ที่ได้นั่งเว้าสบายสบายอะนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลืมลืมลืมอืม <laughs> เออ นะทุกคนนะ เราจะช่วยใครเราก็ต้องอดเอาตัวเองให้รอด เบิ่งดูสภาพเจ้าของก่อน เช็คสภาพคล่องของตัวเอง ถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่ต้องไปเปย์เขา เอาเก็บข้าว เก็บตังค์ไว้แดกข้าวเถอะ อีหลี อ่า อันนี้แบบว่า เออเป็น เอฟ ซี เด้อขอเงินแน่จ้า ช่วยปลดหนี้ปลดสินอันเนี้ยบ่อายบ่ค่ะ ไม่รู้สึกอับอายบ้างเหรอ อ่า เป็น เอฟ ซี น้องแล้วหวัง เขาเรียกว่า หวังผลประโยชน์เหรอ โอ้บ่เคยพบเคยเห็นเว้ยคนแบบนี้ ก็มีเนาะ <laughs> ไม่มีปัญญาก็ไม่ต้องไปเปย์เขาหรอกจ้า เก็บเงินไว้แดกข้าวเหมือนกูเนี่ย กูก็เปย์ได้ไม่เยอะก็บอกแล้วว่า ให้น้องได้ทีละห้าร้อยทีละพัน เออมีโชคมีลาภก็ให้ได้อยู่ แต่ว่ามากกว่านั้นก็ไม่ให้ เพราะว่าเราต้องกินต้องใช้ชีวิตก็ต้องเดินไปข้างหน้า มันบ่ได้มีคนมาให้เรามากมายเด้แม่หญิงก็ได้ เออ ก็โอเคก็มีลูกอ้อมมีลูกคนเดินทางแม่ให้ค่าก๋วยเตี๋ยว เออ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณคุณวิเชียรด้วยนะคะ เออ เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี อีหล่านี่ล่ะ แต่เพิ่น อ่า รู้สึกชื่นชมแม่หญิงว่าแม่หญิงดีปกป้องน้องสิล่ะ เออ ไม่รู้จะมีอะไรตอบแทนน้ำใจ เพิ่นเลยให้คะแนนแม่มาห้าร้อยอืม แม่ก็ขอบคุณคุณวิเชียรหลายๆเด้อนะคะ คนเฮากว่าสิให้เงินกันจักบาทนี่มันบ่ให้ง่ายๆเด้อ ถ้าเขาไม่มีเอ่อมิตรภาพที่สวยมางาม คันเพิ่นบ่ฮักเราเพิ่นบ่ให้ดอก เพิ่นเสียตนชาติแม่นั่นล่ะ โอ๊ย โอ้ย กลุ้มใจหม้องนั่งแม่ โอ๊ย นั่งบ่ค่อยโอเคปานใดเว้ย เออ ประมาณนี้แหละทุกคน เพราะว่า แม่จะทำเป็นคลิปๆไปนะคะ ถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่ต้องไปเปย์เขา เก็บเงินไว้แดกข้าวนะ ดูสภาพตัวเองด้วย เวลาจะไปเปย์ใครแบบเนี้ย อืม แม่ไม่คิดนะว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ เอ้า มันคือเป็นจังซั่นวะ คือกล้าไปขอเงิน คือกล้าแบบไปปลดหนี้ปลดสินพะนะ เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ เว้าแล้วก็เว้าอีก เว้าแล้วก็เว้าอีก เวลามีเงินบ่ต้องไปบอกไผก็ได้ มันเป็นดาบสองคมอีหลีนะ อืม มันรู้เองอะมันปฏิเสธยาก เพราะว่ามันมีหลักฐานไง คนนู้นให้แสน คนนั้นให้สองแสน คนนี้ให้หมื่น คนนี้ให้สองหมื่น สามหมื่น มันก็ เป็นดาบสองคม แต่ทีนี้ว่าถ้าเขาจะช่วย ถ้าเขาจะทำบุญ เขาก็แบ่งสรรปันส่วนไว้แล้วว่า ส่วนไหนที่เขาจะทำบุญ เขาก็ไปทำ การทำบุญน่ะมัน มันต้องเต็มใจทำ ถ้าทำเพราะถูกบังคับ มันก็บ่ได้บุญดอกค่ะ แม่หน่อยก็เหมือนกัน เราพอใจสิเฮ็ดบุญหม้องใดเราก็เฮ็ด เราเป็นเจ้าภาพกฐินเราก็รับแล้ว อืม เพราะฉะนั้นก็ บังคับกันไม่ได้ สิไปบอกว่า โอ้ย ซอยแน่จ้า ซอยสันแน่จ้า อ่า สันเป็นหนี้เป็นสิน เอ้า คุณเป็นหนี้เป็นสินแล้วมันไม่เกี่ยวกับพ่อแม่น้องนะ มึงไปสร้างหนี้สร้างสินเอง มึงจะมาอ้างว่ามึงเป็น เอฟ ซี น้องแล้วให้ช่วยปลดหนี้ปลดสินแบบนี้ มึงก็ไปทบทวนเอาดีๆนะ มึงเป็นหนี้แล้วน้องต้องเกี่ยวอะไรเหรอ ครอบครัวน้องต้องรับผิดชอบมึงเหรอ มึงเป็น เอฟ ซี มึงก็ให้เขาเอง แล้วมึงจะไม่ช่วยเขาปลดหนี้ หากินง่ายว่ะ อีหลี ไปทบทวนใหม่เด้อ อย่าไปหาเฮ็ดแบบนี้มันบ่คือ เออ จะเป็นแม่ฮักหรือจะเป็น เอฟ ซี สายเปย์ยังไง มันต้องดูสภาพตัวเอง เหมือนกูเนี่ย ให้ทีละร้อยทีละยี่สิบคะแนนนี้มันก็ไม่ได้ลำบากลำบนอะไรหรอก เราก็ให้ตามสมควร อย่าสิแบบว่า โอ๊ย ผู้นั้นให้มาหมื่นกูให้แสนแบบนี้ว่าให้ตายค่ะ ตายแน่นอน เออ อีหลีค่ะ ทำอะไรมันต้องพอดีพอดี จะช่วยเหลือใครก็ต้องเอาตัวเองให้รอด จะไปบอกว่าฉันเคยช่วยคุณ คุณก็ต้องช่วยฉัน แล้ววันที่คุณช่วยเขาอะ เขาขอให้คุณช่วยไหม เขาก็ไม่รู้เรื่อง คุณอยากเสนอหน้า คุณก็ได้หน้าไง คุณให้เขาอะ แต่วันนี้จะไปให้เขาช่วยปลดหนี้ปลดสิน โอ้ย แค่คิดก็ผิดแล้วค่ะ มันผิด วิธีการมันผิด นะ อย่าหาทำ อีหลี จำนี่ละ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง call center ทุกคนนะ แป๊บหนึ่ง พ่อเอกมี call center โทรมาหาแล้ว ทุกคนมาลงความเห็นว่าเห็นด้วยกับแม่หญิงหรือเปล่า ที่แม่หญิงจะวิพากษ์วิจารณ์คลิปต่อไปนะ